ท่านใดที่ตามทีมงานอยู่นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
นะครับที่ทางช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับผมนะครับแอดมินนะครับผมสายบุญนะครับผมสายบุญ
มีทีมงาน มาด้วยกันนะครับ
ทีมงานเดียวกันนะครับผม
วันนี้จะทำพิธี
ก็หลายช่องนะครับมาทั้งช่องออนซอนถิ่นอีสานแล้วก็ไอ้
ครับเดี๋ยวมา
บ่าวอีสาน
จุดธูป
นะครับผมเดินทางมาพร้อมกัน
เสี่ยงทายนะครับจุดธูปตัวเลข
โชค นี้นะครับ
อยู่ที่ต้นโพนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวเลขตัวไหนนะครับเราวันนี้ก็
มารอลุ้นกันนะครับว่าเลขเสี่ยงทายเป็นตัวไหนนะครับ
มาขอตัวเลขนะครับผม
มารอลุ้นกันนะครับที่ต้นโพ
ด้วยการจุดธูปเสี่ยงทายกันนะครับ
นะครับ ต้นโพธิ์ทองที่อยู่อำเภอ
ตัวเลขกันนะครับ ในช่วงที่
เพ็ญนะครับ
แอดมินช่อง
ฮอนฮอนเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอตัวเลขนะครับจากการจุดธูป
รอสักพักนะครับ เพิ่นกำลังจุดตัวเลขจุดธูปขอเลขอยู่นะครับ
ไปดู ที่ต้นโพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ
ผมแฟนช่องแฟนคลับนะครับ คนไหนที่สนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างนะครับตะกรุดตะขอนางกวักนะครับ ผม เช่าบูชาได้นะครับ ผมโดยเบอร์โทร2เบอร์ข้างล่างนี่นะครับ โทรเลยนะครับ ผมหรือว่าจะฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมเดี๋ยวจะมีแอดมินโทรไป สอบถามนะครับ โทรตามนะครับผม
ใบจะเป็นสีทองทุกต้นเลยนะครับ
นี่นะครับผม คนไหนเช่าสนใจเช่าบูชา ตะกรุดลกช้างตะขอช้างนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับคนไหนดวงไม่ดีนะครับคนไหนดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ลองเช่าบูชาไปดูนะครับ ผมตะกรุดลกช้างหนุนดวงหนุนบารมีนะครับ ซื้อหวยก็ไม่ถูกลองเช่าบูชาไปดูนะครับ ผม
ขุมทรัพย์พญานาค
ตะขอช้างเกี่ยวเงินเกี่ยวทองครับก่อเงินก่อทรัพย์นะครับนางกวักก็เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะครับ ผม คนไหน ที่ดวงไม่ดีนะครับ ลองเช่าไปดูนะครับผมชุดนี้
ขอติดตาม ให้เธอ
นะครับ
ให้ทองให้เกิดในต้นโพ
สนใจโทรเบอร์นี้แล้วนะครับ
มองเห็น
โทรไปเลยนะครับ ผมเช่าบูชา
ทำให้ลูกหลานว่าลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ธูปทั้งเก้าดอกนี้ ขอเปิดโชคเปิดลาภ สาธุสาธุสาธุจิตวันในตังสมิตาปทันตาวุติจิตตาปริตังปทันตุสะกาเมจรูเป คิริสิขะเตจันทะเตวิมาเน
ตรงนี้ก็อยู่กลาง
นะครับผมนี่ครับ
ลาน นะครับ
คนไหนดวงไม่ดีนะครับ ผม
ป่าเลย
ดวงไม่ดีดวงตกนะครับทำมาค้าขาย ไม่ดีไม่ขึ้นนะครับ ผมลองเช่าไปดูนะครับ
เป็นป่า
ของมงคลช้างนะครับ ผมตะกรุดลกช้างตะขอช้าง แล้วก็นางกวักหนังงวงช้างนะครับ
เทวดาทั้งหลาย 16ชั้นฟ้า15ชั้นดินก็พยองได้ลงมารับ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ
ดูเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานได้ติดตาม
ไร่อ้อย
ขอพร
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปดู
ปัก
เลขที่ธูปกันนะครับ
เก้าดอก จะธูปเสี่ยงทายนะครับให้ที่จุด
ท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมแวะเข้าไปกดติดตามด้วย
ตอนนี้กำลังจุดธูปเสียงทายขอโชคขอตัวเลขอยู่ที่
มีธูป
ต้นโพธิ์ทองนะครับ
ตัวเลขที่เราพิมพ์ผิดนะครับผมตัวเลขยังไม่ได้มานะครับแต่ในคนที่
แล้ว
คำชะโนดนะครับผมธูปเสี่ยงทายที่ปู่ศรีที่ต้นมะเดื่อยักษ์ได้69นะครับผมนะครับแล้วก็ที่ปู่ย่านะครับศาลปู่ย่าได้610นะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับจดไว้เลยนะครับผมจดไว้เลยนะครับสำหรับเลขชีปะขาวนะครับผมเดี๋ยวผมได้เบอร์โทร ของ คณะกรรมการนะครับพ่อใหญ่ที่อยู่ดูแลอยู่ที่นู่นได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโทรแล้วถามนะครับผม
เดี๋ยวผมจะให้พี่นกจุดเนาะเจ้าของที่สาธุให้ปู่อนุญาตให้เจ้าของที่ ให้ เลข3ตัวแล้วก็ให้เจ้าของ รวยรวยเฮงๆแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยกันกับทีมงานเราเด้อสาธุให้พี่จุดอธิษฐานจุดเลยขอนะขอ ให้ลูกหลานหมดหนี้หมดสิน ครับ คุณพี่นกก็ดูแลต้นโพแล้วก็เคารพบูชานะครับด้วยมาตลอด ตั้งแต่14 ปีแล้วพี่นะ14 ปีที่ต้น โพเงินโพทองสวยมามาก
ได้ปะ
นะครับตอนนี้นะครับคุณพี่นกก็กำลังทำพิธีนะครับผม จุดธูปเสี่ยงทายนะครับสำหรับใครเข้าก็รอติดตามได้เลยนะครับธูปเสี่ยงทายที่ต้นโพยักษ์จะเป็น ตัวเลขตัวไหนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเรารอก่อนนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับผมและกดติดตามให้ก่อนนะครับ